สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Kaset Buriram นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูองุ่นนะครับ วันนี้หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ต้นองุ่นก็ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้ว เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ต้นองุ่นต้นนี้ก็เป็นสายพันธุ์คริมสันนะครับ ต้นก็มีอายุสี่เดือนแล้วนะครับ ต้นนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูกิ่งแขนงของเขา จะสังเกตได้ว่านี่ครับ จะสังเกตเห็นรอยที่ผมเด็ดนะครับ คือมันถึงลวดเส้นสุดท้ายที่ผมแบบที่ผมขึงไว้แล้วอ่ะ ผมก็ทำการเด็ดนะครับ แล้วก็เขาจะมียอดใหม่ออกมา แล้วก็เด็ดยอดใหม่ออก เด็ดยอดนิดเดียวนะครับ เด็ดออกนะครับ เพราะว่าเราจะเลี้ยงต้นแค่นี้พอนะครับ เราจะเด็ดยอดแล้วก็ให้เขาส่งอาหารมาเลี้ยงตาที่ตาดอกนะครับ จะสังเกตได้ว่าผมก็ได้เด็ดไปหลายยอดแล้ว แต่จะมีบางยอดนะครับที่เขายังเจริญเติบโตช้าอยู่นะครับ นี่ครับต้นค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ กิ่งแขนงค่อนข้างสมบูรณ์ นี่ครับจะเห็นยอดนี้ยังไม่ยาวแล้วก็จะมีแขนงเล็กๆนะครับ แขนงเล็กๆ นี่ครับกำลังออกมารุ่นหลังนะครับ อันนี้เป็นรุ่นหลังออกมา ก็จะมีแขนงที่เขาไม่ยาวนะครับ ก็อย่าไปตัดทิ้งนะครับ เอาไว้ เอาไว้เผื่อปีหน้านะครับ เขาจะได้ยาวไปพร้อมกัน นี่ครับ คือกิ่งแขนงพวกนี้จะเป็นกิ่งที่เราเอาไว้ตัดแต่งเพื่อเอาผลนะครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ แขนงพวกนี้มันจะแตกออกมาเวลาเราเด็ดยอดเนี่ย เด็ดยอดปุ๊บมันจะมีแขนงใหม่ขึ้นมา บางคนถ้าแบบสะสมอาหารแบบเยอะแล้วเนี่ย ก็จะเห็นตาดอกออกมาด้วยนะครับ ซึ่งผมได้เด็ดออกไปแล้วนะครับ มันจะมีช่อดอกออกมาด้วย เวลาเขาแทงยอดออกมาเนี่ย มันจะมีช่อดอกออกมาเป็นบางยอดนะครับ ถ้าแบบต้นเขาสมบูรณ์เนี่ย เขาจะมีช่อดอกออกมาด้วย ตอนนี้อายุแค่สี่เดือนผมเลยทำการเด็ดเด็ดดอกทิ้งนะครับ เราจะไม่เอาไว้เพราะว่าต้นองุ่นเนี่ยจะทำการเอาลูกได้ต้องมีอายุ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ เราถึงจะทำการตัดแต่งเพื่อเอาลูกได้นะครับ ช่วงนี้ก็ทำการสะสมอาหารใส่ปุ๋ย สะสมอาหารไปที่ต้น แล้วก็ให้เขาลำเลียงอาหารไปเลี้ยงพวกกิ่งแขนงให้สมบูรณ์ก่อนนะครับ ถ้าอายุครบแล้วก็ทำการตัดแต่งได้เลย นี่ครับ แต่ว่าแขนงเขาค่อนข้างถี่กันนะครับ เพราะว่าต้นช่วงแรกๆเนี่ยใส่ปุ๋ยไม่พอนะครับ สำหรับต้นนี้จะเป็นพันธุ์ฟิลิปนะครับ พันธุ์ฟิลิปนี่แขนงของเขานี่ไม่ค่อยออกเลย เป็นแขนงเขาเขาแทงออกมาอยู่นะครับ แต่ว่าเขาไม่ยาว แล้วข้อก็สั้นมากเลย นี่ครับ จะเห็นได้ว่าฝั่งเนี้ยยาวแล้ว ยาวเท่ากับฝั่งตรง อ่า ฝั่งต้นแรกแล้ว แต่ว่าจะมีพวก อ่า น้องๆเขาเนี่ยไม่ยาวนะครับ จะยาวแค่สี่กิ่ง ยาวแค่สี่กิ่งเท่านี้เลย <laughs> ผมก็ได้เด็ดยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาเขามีแขนงออกมาอยู่นะครับ แต่ว่าแขนงเขาเนี่ยไม่ยาวนะครับ เหมือนหยุดชะงักไปเลย น่าจะเป็นเพราะว่าสารอาหารไม่พอหรือว่าใส่ปุ๋ยไม่พอหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมก็ใส่ปุ๋ย เอ่อ เท่ากับต้นแรกเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะสายพันธุ์นี้มันไม่เข้ากับบ้านที่ที่บุรีรัมย์ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะใส่ปุ๋ยไม่พอนะครับ ก็มีสองปัจจัย แต่ว่าตรงกิ่งแขนงตรงเนี้ยเขาก็ยาวอยู่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมไว้กิ่งเคนยาวเกินไปนะครับ ทำให้เขาส่งอาหารมาเลี้ยงตรงตรงปลายอ่ะ ตรงปลายยอดก่อนนะครับ ทำให้ตรงแถวๆปลายยอดเนี่ยเขาเจริญเติบโตดี แล้วก็มีตรงนี้อีกนะครับ สองกิ่ง ตรงปลายยอดเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราเอาไว้เพื่อจะตัดตัดแต่ง เวลาเราตัดแต่งปีหน้าเนี่ย เขาก็จะแทงยอดขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมนะครับ เราก็เก็บไว้นะครับ เราจะไม่ตัดทิ้ง นี่ครับ แต่ว่าต้นฝั่งซ้ายนี่เขาจะเจริญเติบโตดีกว่า ต้นฝั่งขวานี่จะเจริญเติบโตช้ากว่านะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ เป็นแต่ว่าเป็นคนละสายพันธุ์ ต้นต้นนี้เป็นพันธุ์คิมสัน สำหรับต้นขวามือนี่เป็นพันธุ์ฟิลิปนะครับ เนี่ยผมเสียดายตรงตรงแบบตรงเนี้ยเขาจะมีฟันหลออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูลำต้นนะครับ คือคลิปที่แล้วเนี่ย คือเท่าเท่านิ้วก้อยนะครับลำต้นของเขา แต่ว่าคลิปเนี้ยผ่านไปหนึ่งเดือน ต้นเขาจะเท่านิ้วโป้งมือแล้วนะครับ อาจจะใหญ่กว่าด้วยนะ ตรงโคนต้น ต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์มาก โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่า อีกที่หนึ่งที่ผมปลูกอีกฝั่งหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูองุ่นไซมัสแคท แล้วก็องุ่นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ผมปลูกไว้แต่ยังไม่ได้ไปเคยไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้นะครับเป็นองุ่นพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ พันธุ์ไซมัสแคทนะครับ ถ้าคนที่ติดตามผมได้ดูคลิปก่อนเนี่ยจะเห็นว่าผมเพาะใส่เอ่อ ใส่กระถางไว้ยังไม่ลงดินนะครับ แต่ อี พี นี้เนี่ยเอามาลงดินแล้วก็ถือว่ายาวมากประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับ ต้นนี้ ความยาวของเขาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนแล้ว ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างใบใหญ่มากนะครับ พันธุ์ไซมัสแคทเนี่ย ดูครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก เป็นพันธุ์ที่ใบใหญ่มากๆ ตอนนี้แบบเจริญเติบโตดีมากครับ เดี๋ยวพามาดูอีกฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่รู้ว่าต้นต้นนี้สายพันธุ์อะไร เพราะว่าตอนปลูกเนี่ยปลูกหลายพันธุ์เกิน แล้วก็ผมขุดมาปลูกนะครับ ที่จริงปลูกอยู่อีกที่หนึ่งนะ แต่ผมขุดมาปลูกนะต้นเนี้ย ขุดมาตอน อ่า ตอนเขาแบบ ยาวได้สักนิดหนึ่งแล้วเอามาปลูก แล้วก็เขาก็ได้ชะงักไประยะหนึ่ง แล้วก็ได้เจริญเติบโตมาอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ความยาวก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ ต้นนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรเหมือนกัน ลืมแล้ว ลืมสายพันธุ์นะครับ ต้องรอให้เขาเป็นเป็นลูกก่อนถึงจะรู้ สำหรับต้นนี้ก็จะเป็นพันธุ์องุ่นป่านะครับเป็นตอป่าปลูกไว้เพื่อ จะทำการเอาไว้ ตอนเพื่อจะไปเสียบกิ่งนะครับ อันนี้จะเป็นต้นทีเด็ดต้นไฮไลท์เลยนะครับ นี่ครับ ไม่เคยได้ถ่ายลงเลยนะต้นเนี้ย อายุของเขาก็เจ็ดเดือนแล้ว แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ นี่ครับ พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ ซูเปอร์สวีทนะครับ พันธุ์นี้ เป็นองุ่นพันธุ์ซูเปอร์สวีท กิ่งแขนงก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะช่วงแรกเนี่ยผมเลี้ยงผิดพลาดไปหน่อย เนี่ยช่วงท้ายๆก็จะมีกิ่งแขนงค่อนข้างสวยนะ นี่ครับ ถ้ามองแบบนี้จะสวยมากนะครับ ให้ดูด้านบนนะครับ นี่ครับด้านบน อันนี้จะเป็นกิ่งก้างปลานะครับ จัดเป็นทรงกิ่งก้างปลา นี่นะครับ แต่ฝั่งต้นฝั่งช่วงฝั่ง ช่วงฝั่งนู้นเนี่ย กิ่งแขนงไม่สวยนะครับ เพราะว่าผมเลี้ยงผิดพลาดไปหน่อย นี่นะครับ เดี๋ยวคนจะสงสัยนะครับว่าผมแขวนอะไรไว้ อันนี้จะเป็น ขวดตัดขวดไว้แล้วก็ใส่กากน้ำตาลเข้าไปนะครับ เผื่อแมลงมันลงไปกินมันจะได้ติดนะครับ ลดการใช้สารเคมีไป นิดนึง แต่ก็ได้ใช้เหมือนเดิมนะ เพราะว่าแมง แมงจีนูนเนี่ยเยอะมากนะ แถวบ้านผม เนี่ยจะเห็นได้ว่าแขนงพวกนี้มันขาดตอนไปนะครับ แขนงตรงช่วงแรกๆเนี่ย หายไปเยอะเลย ตามจริงแล้วเนี่ยต้องให้เขายาวประมาณ ห้าสิบเซนแล้วก็เด็ดยอดนะครับทำการเด็ดยอดตรงนี้ เราก็ปล่อยไปให้เขายาวอีกห้าสิบเซนแล้วก็เด็ด แล้วก็ห้าสิบเซนเด็ดนะครับไปเรื่อยๆ ทำอย่างเงี้ยแขนงเขาจะ แตกได้ดีนะครับแต่ผมเลี้ยงไว้แบบยาวเลยอะ คือตอนแรกผมเลี้ยงมาถึงเนี่ยเห็นรอยเด็ดไหมครับ เลี้ยงมาถึงเนี่ยถึงเด็ด ทำให้แบบแขนงเขาแตกไม่ดีนะครับ แต่ว่าฝั่งเนี้ยจะแตกดีนะครับเพราะว่าผมเด็ด ช่วงแบบ ระยะพอดีนะครับทำให้แขนงเนี่ยแตกได้ดีนะครับตรงนี้ เห็นได้ว่าแขนงตรงเนี้ยค่อนข้างสมบูรณ์และสวยอยู่นะครับ แต่ช่วงแรกๆนี่ฟันหลอเลย ก็ไว้รอปลูก ปลูกรอบหน้านะครับ จะทำการทำดีๆเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูมะเดื่อฝรั่งนะครับ อันนี้จะเป็นต้นพันธุ์ของ ไวท์อิสราเอลนะครับเป็นพันธุ์จากประเทศอิสราเอลนะครับ ใบเขาจะเหมือนใบมะละกอนะครับพันธุ์นี้ ลูกเขาเวลาสุกเนี่ย จะสีออกเหลืองๆนะครับ ไม่เหลืองมากนะออกนวลๆผลไม้เป็นมันเป็นผลไม้นะมะเดื่อฝรั่งเนี่ย แล้วพันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์ อิรักกี้นะครับสังเกตที่ใบนะครับใบเขาจะไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นพันธุ์จากประเทศอิรักนะครับ พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์สีม่วงนะครับเวลาสุกแล้วม่วงอมสีดำอมม่วงนะครับ เอ่อมะเดื่อฝรั่งนี่เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากนะครับ เป็นผลไม้ที่มี วิตามินอันดับห้าของโลกเลยนะครับ ถ้าเทียบกับนมแล้วกินเท่ากันเนี่ย มะเดื่อฝรั่งเนี่ยแคลเซียมเยอะกว่านมนะครับ ที่เขาวิจัยมานะครับ นี่ครับ มะเดื่อฝรั่งต้นนี้ก็มีอายุหนึ่งปีแล้ว ปลูกไว้ ก็ได้กินไปหลายรุ่นแล้วนะครับก็ไม่เคยได้ถ่ายให้ดูสักทีนะครับ นี่ครับ เขาจะออก มะเดื่อนี่จะไม่มีดอกนะครับเขาจะแทงออกมาเป็นลูกแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตองุ่นให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิป นี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ